เป็นเรื่องแล้วครับ ล่าสุดนักวิเคราะห์เบอร์ใหญ่จาก Wall Street ออกมาฟันธงว่าบิตคอยน์เหรียญเดียว อาจมีมูลค่าพุ่งไปถึง หนึ่ง ล้านเหรียญหรือกว่า สามสิบห้า ล้านบาทไทยในภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้ โอ้โห สามสิบห้า ล้านบาทครับ ในขณะที่คนไทยรุ่นใหม่หลายคนกำลังรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันฝืดเหลือเกิน โอกาสรวยมันยากเย็นแสนเข็ญ แต่ข่าวนี้อาจเป็นสัญญาณของโอกาสประวัติศาสตร์ ที่คนธรรมดาจะกลายเป็นเศรษฐีได้ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้น คือวงในเขาพูดกันให้แซดเลยครับว่า ประเทศไทยเรานี่แหละ ที่กำลังเดินเกมได้ฉลาดกว่าใครในภูมิภาคนี้ ชนิดที่ว่าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม หรือแม้แต่สิงคโปร์อาจจะต้องมองตาปริบๆ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คริปโต ดอก ผมเคนเป็นพนักงานใหม่ของ คริปโต ดอก ขอทำหน้าที่แทนพี่เข้มวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่คนทั้งโลกกำลังจับตา เรื่องที่ว่าบิตคอยน์เหรียญเดียว อาจมีมูลค่าทะลุ สามสิบห้า ล้านบาท ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ เรื่องจริงหรือแค่ฝัน เรามาเจาะลึกกันครับ ผมเข้าใจดีครับ พอพูดถึงบิตคอยน์ตอนนี้ หลายคนคงรู้สึกคล้ายๆกัน ตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันพุ่งไปไกลมากแล้ว ล่าสุดก็ทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว บางช่วงพุ่งไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ด้วยซ้ำไป คำถามแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ ตกรถแล้วหรือเปล่า ราคามันสูงไปแล้วไหม เข้าไปตอนนี้จะติดดอยหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกที่สมเหตุสมผลมากครับ เพราะของที่ราคาขึ้นมาเยอะขนาดนี้ ใครๆก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา แล้วนอกจากเรื่องราคาแล้ว ความเสี่ยงมันก็มีอยู่จริง ตลาดคริปโตเนี่ยขึ้นชื่อว่าความผันผวนแบบสุดๆ วันนี้ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคยเห็นกันมาแล้ว ไหนจะเรื่องแฮกเกอร์ เรื่องเว็บเทรดล่ม โอ้โห ข่าวออกมาแต่ละทีน่ากลัวมากครับ อย่างปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แค่ครึ่งปีแรกโดนแฮกกันไปทั่วโลก รวมกันแล้วกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันคือเงินจริงๆที่หายไปในอากาศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าคริปโตไม่มีความเสี่ยงเนี่ย อย่าไปเชื่อเด็ดขาด แต่แต่ที่น่ากังวลใจที่สุดสำหรับคนไทยอย่างเราๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องราคาหรือความเสี่ยงด้วยซ้ำครับ แต่เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเรานี่แหละ เวลาเราเปิดข่าวเศรษฐกิจต่างประเทศช่วงนี้ เราเห็นชื่อใครบ่อยที่สุดครับ เวียดนาม ใช่ไหมครับ เวียดนามขึ้นแท่นผู้นำด้านการยอมรับคริปโตของโลก คนเวียดนามแห่ใช้คริปโตมากที่สุด ตัวเลขมันฟ้องเลยว่าประชากรเวียดนามถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือครองคริปโต ในขณะที่ของไทยเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แถมเวียดนามยังเป็นแหล่งกำเนิดของเกมดังๆ อย่าง Axie Infinity ที่ทำให้คนรู้จักคำว่า GameFi ไปทั่วโลกอีกด้วย พอเห็นแบบนี้แล้วมันอดคิดไม่ได้จริงๆครับว่า เฮ้ย หรือว่าเรากำลังจะแพ้เวียดนาม เรากำลังจะกลายเป็นประเทศที่ล้าหลังในโลกการเงินยุคใหม่หรือเปล่า นี่คือ pain point ที่หลายคนกังวลใจอยู่ใช่ไหมครับ เอาละครับ ใจเย็นกันก่อน วันนี้แหละครับที่ผมจะมาฉีกทุกตำราที่เราเคยได้ยินมา ผมจะมาบอกว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าเวียดนามนำอยู่ หรือสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการเงินเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา แล้วคนที่กำลังจะชนะในเกมระยะยาวแบบพลิกล็อก อาจจะเป็นประเทศไทยของเรานี่แหละครับ มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง เรามาดูกัน ก่อนอื่นเลย เราต้องไปดูต้นตอของข่าวใหญ่ครั้งนี้กันก่อน คนที่ออกมาพูดว่าบิตคอยน์จะไปถึง หนึ่ง ล้านเหรียญไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่ไหน แต่เขาคือทอมลี คู่ก่อตั้งบริษัท Fundstrat บริษัทวิเคราะห์การลงทุนชื่อดังใน Wall Street ที่ปรึกษาให้กับกองทุนใหญ่ ๆ ทั่วโลก คือเป็นคนที่ถ้าขยับปากทีนึงเนี่ยเงินมันวิ่งตามเลย แล้วที่สำคัญคือแกทายถูกมาหลายครั้ง อย่างตอนที่ตลาดหุ้นดูแย่ๆ แกก็เป็นคนเดียวที่บอกว่าจะขึ้นแรง แล้วมันก็ขึ้นแรงจริง เพราะฉะนั้นเวลาคนระดับนี้พูดเราต้องฟังครับ แล้วทำไมแกถึงกล้าฟันธงเปรี้ยงขนาดนั้น ผมสรุปเหตุผลง่ายๆ มา สาม ข้อ ฟังแล้วจะเข้าใจเลย ข้อแรกคือ Bitcoin คือทองคำดิจิตอลครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย ลองคิดตามนะครับ ทุกวันนี้ทองคำทั้งโลกมีมูลค่าตลาดรวมกันเท่าไหร่ครับ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มันคือสินทรัพย์ที่คนทั้งโลกเชื่อมั่นมาเป็นพันๆปี แต่บิตคอยน์มันคือทองคำเวอร์ชันอัปเกรด มันหายากเหมือนกัน มีจำกัดเหมือนกัน แต่มันเก็บง่ายกว่า ขนย้ายง่ายกว่า ตรวจสอบได้ง่ายกว่า ทอมลีบอกว่า ถ้าคนรุ่นใหม่เชื่อมั่นในบิตคอยน์เหมือนที่คนพ่อแม่เราเชื่อมั่นในทองคำแล้วมูลค่าตลาดของบิตคอยน์วิ่งไปเท่ากับทองคำเมื่อไหร่ แค่คำนวณเลขง่ายๆครับ ราคาตอนหนึ่ง btc จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญทันที มันคือการเปลี่ยนผ่านความมั่งคั่งของยุคสมัยครับ ข้อที่ สอง เครื่องพิมพ์เงินของรัฐบาลกำลังทำงานหนักเกินไป เรื่องนี้สำคัญมากครับ ทุกวันนี้รัฐบาลทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกา พิมพ์เงินออกมาแบบไม่ลืมหูลืมตา หรือที่เรียกว่า quantitative easing พอเงินในระบบมันเยอะขึ้น ค่าเงินที่เราเก็บไว้ในธนาคารมันก็ลดลงทุกวัน หรือที่เรียกว่าเงินเฟ้อนั่นเองครับ พอคนเริ่มรู้ตัวว่าเงินสดมันไม่ปลอดภัยแล้ว เขาจะวิ่งหาสินทรัพย์ที่มีจำกัด หรือ fixed supply ซึ่งมันหนีไม่พ้นบิตคอยน์ที่มีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญบนโลกใบนี้ไม่มีใครเสกเพิ่มได้อีกแล้ว ยิ่งรัฐบาลพิมพ์เงินมากเท่าไหร่บิตคอยน์ก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น มันคือสมการง่าย ๆ เลยครับ และข้อสุดท้าย ข้อนี้คือตัวเร่งปฏิกิริยาเลย คือสึนามิเม็ดเงินจาก Wall Street เมื่อก่อนเนี่ยกองทุนยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock หรือ Fidelity ที่บริหารเงินเป็นล้านล้านเหรียญเนี่ยเขาอยากจะซื้อบิตคอยน์ทีมันยุ่งยากซับซ้อนมาก แต่เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากลตสหรัฐอนุมัติสิ่งที่เรียกว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ พูดง่ายๆ คือทำให้การซื้อ Bitcoin มันง่ายเหมือนซื้อหุ้นในแอปสตรีมมิ่งเลยครับ แค่กดปุ่มเดียว กองทุนพวกนี้ก็ซื้อ Bitcoin ได้แล้ว ผลคืออะไรครับ โอ้โห เงินมหาศาลจากนักลงทุนทั่วโลกกำลังไหลทะลักเข้าบิตคอยน์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เอาละครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมบิตคอยน์ถึงมีโอกาสไปถึง สามสิบห้า ล้านบาท ทีนี้มาถึงส่วนที่มันที่สุด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ทำไมผมถึงบอกว่าไทยเรากำลังจะชนะ ในขณะที่สึนามิเงินกำลังจะซัดเข้าวงการคริปโต เราลองหันไปดูเพื่อนบ้านเราหน่อยครับ เริ่มจากสิงคโปร์ที่ใครๆก็ยกให้เป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่รู้ไหมครับ เขากำลังไล่บริษัทคริปโตออกจากประเทศ ฟังไม่ผิดครับ ล่าสุดสิงคโปร์ออกกฎหมายใหม่ที่เข้มงวดแบบสุดๆ ใครจะเปิดบริษัทคริปโตใหม่แทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยหรือ de facto ban บริษัทเก่าที่ให้บริการคนต่างชาติถ้าไม่ทำตามกฎ เจอปรับเป็นแสนแสนดอลลาร์ แถมมีโทษจำคุกอีกต่างหาก พูดง่ายๆคือสิงคโปร์กำลังปิดประตูใส่หน้าวงการคริปโตอย่างแรงเลยครับ แล้วหันกลับมาดูบ้านเราประเทศไทย ในจังหวะที่เป๊ะมาก รัฐบาลไทยประกาศอะไรออกมาครับ ยกเว้นภาษีกำไรจากการเทรดคริปโตเป็นเวลา ห้า ปีเต็ม โอ้โห เห็นภาพไหมครับ สิงคโปร์กำลังไล่แขก แต่ไทยเราปูพรมแดงต้อนรับ ถ้าคุณเป็นนักลงทุน เป็นบริษัทคริปโตระดับโลกที่มีเงินเป็นพันพันล้าน คุณจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนครับ ที่ที่เขาจะปรับคุณ หรือที่ที่เขาให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับคุณ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วครับ นี่คือการเดินเกมที่ฉลาดแบบสุดๆ ของไทยเราครับ อ้าวแล้วเวียดนามล่ะเคน ที่เขาว่าคนใช้เยอะอันดับหนึ่งของโลก ใช่ครับ ตัวเลขคนใช้เขาเยอะจริง อันนี้เราต้องยอมรับ แต่ลองไปดูไส้ในสิครับ ว่าเขาใช้ทำอะไรกัน ส่วนใหญ่คือการเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ หรือที่เรียกว่า GameFi มันคือตลาดของผู้เล่นรายย่อยเป็นหลัก และที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ เวียดนามยังไม่มีกฎหมายคริปโตที่ชัดเจนเลยแม้แต่ฉบับเดียว ทุกอย่างยังเป็นสีเทาๆอยู่หมดครับ แล้วคุณคิดว่าเงินก้อนใหญ่ ๆ ระดับกองทุน เขาจะกล้าเอาเงินเป็นหมื่นๆล้านไปลงทุนในประเทศที่ไม่มีกฎหมายรองรับหรือครับ ไม่มีทาง เขาต้องการความชัดเจน ความมั่นคง ซึ่งประเทศไทยเรามีให้หมด เรามีกลตที่กำกับดูแลอย่างเป็นระบบ เรามี Exchange ของคนไทยแท้ๆ ที่เติบโตจนเป็นยูนิคอร์นอย่าง Bitkub เรามีธนาคารใหญ่ ๆ เริ่มเข้ามาในวงการ เรากำลังจะมี Spot Bitcoin อี ที เอฟ เป็นของตัวเอง นี่คือความแตกต่างครับ เวียดนามอาจจะเหมือนตลาดนัดที่คนเยอะ คึกคัก แต่ประเทศไทยเรากำลังสร้างศูนย์การค้าพารากอน ที่ดึงดูดลูกค้าระดับ high-end จากทั่วโลก คุณภาพมันต่างกันครับ ยังไม่หมดเท่านั้น เรายังมีไพ่ตายอีกใบที่ไม่มีใครสู้ได้ นั่นคือการท่องเที่ยว รัฐบาลไทยกำลังเดินหน้าโครงการ Crypto Sandbox ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเอาบิตคอยน์ ethereum มาแลกเป็นเงินบาท เพื่อใช้จ่ายในประเทศเราได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เศรษฐีคริปโตจากอเมริกา ยุโรป บินมาเที่ยวภูเก็ต เชียงใหม่ ไม่ต้องพกเงินสด ไม่ต้องแลกเงินให้วุ่นวาย แค่สแกน คิว อาร์ Code จ่ายค่าโรงแรม ค่าอาหาร ค่าทัวร์ดำน้ำ เงินบาทก็จะถูกโอนเข้าบัญชีร้านค้าคนไทยทันที นี่คือการดูดเงินจากเศรษฐกิจดิจิทัลโลก เข้าสู่เศรษฐกิจรากหญ้าของไทยโดยตรง มันจะสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศเราขนาดไหน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า การที่ไทยเราอาจจะดูเหมือนตามหลังเพื่อนบ้านในบางเรื่อง ไม่ได้แปลว่าเราจะรวยน้อยกว่าคนอื่นนะครับ แต่มันคือการรอจังหวะที่ถูกต้อง ในขณะที่คนอื่นวิ่งเข้าตลาดแบบไม่มีทิศทาง แข่งกันที่ปริมาณ แต่รัฐบาลและบริษัทเอกชนของไทยเรากำลังร่วมมือกันสร้างทางด่วนพิเศษหรือซูเปอร์ไฮเวย์เพื่อรองรับเม็ดเงินทุนระดับโลกที่จะไหลเข้ามาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ดังนั้นโอกาสประวัติศาสตร์ในการเปลี่ยนชีวิตด้วยบิตคอยน์ที่ทอมลีพูดถึง มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ แล้วที่สำคัญคือคนไทยเรามีแต้มต่อ เราได้เปรียบคนอื่น เรามี Exchange ที่คนไทย อย่าง Bitkub ที่ใช้งานง่าย ฝากถอนเป็นเงินบาทได้สะดวก เรามีกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ที่สุดในภูมิภาค และเรามีรัฐบาลที่มองเห็นอนาคต และพร้อมจะผลักดันให้ไทยเป็น Digital Asset Hub ของโลก นี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตทางการเงินของโลก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจอย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนไทยคล่องต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ